สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนต้องบอกเลยวันนี้นะผมกองกำลังหลักในบ้านพี่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวแล้วครับผมวันนี้พี่จับเจ้า Yudon ขึ้นร่างที่สามนะผมว้าวดีเลยครับผม โอ้โหเป็นไงสีนี่ต้องบอกว่าเจ็บจี๊ดเลยครับผมโอ้โหสีนี่แจ่มว้าวมะพร้าวแก้วกันเลยทีเดียวฮะ โอ้โห โอ้โหสี พี่ไม่ได้ติดใจอะไรนะตัวอื่นๆสีก็ไม่ได้แบบขนาดนี้ครับผมอันนี้ตูนึกว่าไดโนเสาร์นกแก้วฮะโอ้โหดูทุกคนดู โอ้ดูแผงหลังครับผม โอ้ สีโคตรสวยอะจริงๆคือมันจะว่าสีมันแปลกๆก็แปลกนะแต่ว่าเอาอืมมันก็สวยอะมันก็สวยพอประมาณครับผม โอ้โหแต่สีนี่เจ็บจริงๆอะคือเข้มปี๊ดมาเลยครับผมเป็นไง <laughs> Yudon ล่างที่สามนะผมเลเวลมาเดี๋ยวขึ้นเลเวลสามสิบก่อนละกันไปกินอาหารได้ลูก ปึ๊บ เอาละครับผมกินอาหารแล้วตอนนี้ เงี้ยอร่อยเลยครับผม โอ้โห สีนูนนี่มันจะแบบ โอ้ <laughs> แปลกตาจริงๆครับผมทุกคนโอเคครับผมมาดูค่าพลังนะเลือดเนี่ยอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะผม damage อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำเงินอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่สิบเก้า ต่อ แปด ชั่วโมง ว้าวว้าวครับผมค่าพลังคือแบบโอ้โห ไฮบริดจัดๆครับผมนี่ขนาดแค่ร่างสามเลเวลสามสิบนะเป็นกองกำลังหลักเพิ่มมาอีกตัวแล้วครับผมทุกคนมาวันนี้จับลงสนามด้วยต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่จะทยอยขึ้นร่างที่สามไว้แล้วกันนะผมร่างที่สามเนี่ยมันใช้สี่ สี่ตัวครับผมแต่ร่าง max มันจะต้องใช้แปดตัวนะเดี๋ยวพี่ทยอยขึ้นครับผมและตัวพอเดี๋ยวพี่จะเริ่มจับตัวที่แบบเนี่ยสกอร์เปียสนะผมกับเมเทียโฟดอนขึ้นเลเวล max แล้วแต่ตอนนี้ยังครับผมตัวยังไม่พอเนาะโอเคครับผม มา โอ้โห โอ้โหทัวร์นาเมนต์ไอเต่ากระดอง โอ้โห ม่วงวิบวับมาเลยตูยังไม่ได้ผสมเลยมีให้ซะแล้ว โอ้โหจะตีได้ไหมเนี่ยจะตีถึงไม่ไม่รู้ครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะเลยแหละพี่ก็ไม่โอ้โหเวลาไม่พอครับผมสองวันเนาะแล้วตัวอาจจะไม่พอด้วยเอามาค้างอะไรตอนนี้โอ้โหยังไม่ได้เริ่มเลยค้างซะแล้ววันนี้ก็มีหลายแพ็คอยู่นะครับผมแต่ว่าตีไปหมดแล้วตีไปหมดแล้วครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เก็บแพ็ค เอส ดี เอ็น เอ กันบ้างครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โอ้โห ตัวถือว่าได้ไหม Yudon มาครับผมวันนี้ Yudon ต้องเฉิดฉายครับผมซึ่งฟึบฟึบมาเป็นไงเอาอย่างนี้ไปก่อนเนี่ยเมเทียครับผมมีสองตัวยังพอช่วยพี่ได้ถ้าพี่ขึ้น level max ก็คือเหนื่อยเลยนะตัวไม่พอครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เฮ้ยค่าพลัง Yudon ร่างที่สามนี่เกือบเท่าพี่โต level max เลยนะ <laughs> โอ้โหค่าพลังโคตรสูงอะเอาจริงๆค่าพลังสูงมากครับผม ถูกใจเลยฮะ แล้วตอนนี้อะผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ฟึบกด speed ได้ไหมวันนี้คงไม่สะดุดครับผมสองมาเอาไม่ไปเปลี่ยนตัวครับผมอินโดแรปเตอร์ลงสนามมาแล้วและอินโดแรปเตอร์ไม่ตบตัวด้วยครับผมเก็บไว้ในใจนะเก็บไว้ทำไม ฟึบเราก็ ยังไม่เสี่ยงครับผมขอยังไม่เสี่ยงอะสองมาขอสองได้สองขอสองได้ศูนย์ไปเลยครับพี่โอ้โหโห ดูเจ้าตัวรอดยังไงวะเนี่ย อืม แล้วออสซาโปมันแพ้มันแพ้ไอ้นกแก้วด้วยอะ ไอ้นกแก้วไฮบริดตัวนั้นเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โอ้โหแล้วตบสี่เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับผมออสซาโปมาแล้ว อย่างนี้ต้องลงส่งลงไปนอนหวานครับผมไป นอนบับเรียบร้อยไปดิเอาละครับผมนกแก้วมา เราจะไปกันแบบ high speed แล้วครับผมสี่มาขอสี่ขอสี่ได้ศูนย์อีกแล้วครับผมไม่รู้เป็นโรคอะไรกันครับช่วงนี้ โอ้โหเก็บไว้ในใจเหลือๆเลยครับผม แพ็ค เอส ดี เอ็น เอ เนี่ยผู้เล่นใหม่ก็ต้องตีด้วยนะเพราะว่าอย่างน้อยมันจะทำให้เราได้ตัว super hybrid เร็วครับผมตัวสีแดงเนี่ยและตบด้วยหก โอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห ถ้า damage ถึงจะดีมากเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะไอตัวท้ายก็เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวนะถ้ามันครึ่งหนึ่งก็พันสามใช่ไหม โอเคได้อยู่ไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผมส่งลงมานันดาโกซอรัสมาแล้ว ตบสี่เลยไหมตบสี่โอ้โหตบสามโอเคตบไหนก็ได้ครับผมก็แล้วแต่ ไป นอนฟึบหมา ว้า แล้วก็บินโฉบครับผมบักบัก บัก เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ฮู้ สวยงามมา โอ้โหต้องบอกเลยว่ามันแจ่มจริงๆครับผมรอบนี้เหมือนเมเทียแบกใช่ไหมแต่ตัวอื่นก็ช่วยด้วยครับผมโอเค มารอบสองครับผม ที่พี่กังวลคืออะไรรู้ไหม พี่กังวลเกมเด้งตอนเนี้ย <laughs> ตูไม่ได้กังวลอะไรนะตูกังวลเกมเด้งส่งปุ๊บแล้วก็ส่งพี่โตลงไปช่วยครับผมอย่างนี้ได้ไหมไปจัดครับผม ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแต่ถ้าขาดเมเทียไปไม่ได้เลยตอนเนี้ยถ้าตูจะเอาเมเทียขึ้น level max แล้ว แล้วใครจะช่วยเมเทีย <laughs> แล้วอย่าลืมนะแพ็คมันจะโหดขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าครับผม เอาละครับผมแบบนี้เราน่าจะกันไว้ได้อยู่ครับผมถึงมันตีสองมา ตุกเคหัวทุยก็ไม่น่าจะตุยแต่มันไม่ตีครับผมเลือกเปลี่ยนตัวลงมาแล้วตบด้วยหนึ่งเรียบร้อย โอ้โหพี่ลืมดูเลยพี่ดูไอ้ damage สามแปดหนึ่งสี่อะผมไอ้ตัวนั้นอะแล้วก็กะว่ามันแบบมันอื้อหือมันดันส่งไอ้ตัวนี้มาซึ่ง damage มากกว่าครับผม แล้วตู้จะทำยังไงวะเนี่ย โอ้โหตู้จะทำยังไงวะเนี่ย ชิปแล้วครับผมโอ้โหแล้วตบแค่หนึ่งครับผมไม่รู้เป็นอะไรของเขาอะ จังหวะนี้ ชิปครับผมชิปแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยตบสามเด้อตบสามเด้อเพื่อนตูขอร้องโอ้โห มันเป็นโรคอะไรมันไม่ค่อยตบสามว่ามันจะเหลือดึงไว้ในใจทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะถ้าเกิดพี่ตบไปปุ๊บ โหรอบนี้พี่โต ถ้าพี่ส่งอ่าเมเทียลงมาปุ๊บ มันต้องสวนขึ้นมาแน่ โอ้โหตัวขยับตัวไม่ได้เลยนี่ว่าเนี่ย แล้วถ้ามันเก็บชาร์จล่ะปามี่ ถ้ามันเก็บชาร์จล่ะ เอาว่าเราชาร์จสวนเราชาร์จสวนไปเลยบักเรียบร้อยครับผมโอ้โหจริงๆตูต้องกันนะเนี่ย ตูไม่รู้ไง ไม่รู้ว่ามันจะชาร์จหรือมันจะกันแล้วตบด้วยสี่ครับผมเรียบร้อยครับผมพี่โตตุไปแล้วมาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนว่าแล้วโอ้โหพี่โต <laughs> ตัวแบกตูซะด้วย เออปึ๊บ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 ถ้าเราตีไปอีกหนึ่ง ลงมาปุ๊บ damage สามพันหนึ่ง เอาวะต้องเสี่ยงดวงครับผมไป นอนปึ๊บปึ๊บบับเรียบร้อยไปดิมาละครับผมโอ้โหตัวระดับ common นะแต่ค่าพลังเท่านี้ต้องเป็นของ เอ ไอ เท่านั้นครับผมเรียกสวยงามครับผมตบ ตบแบบนี้รักเลย รักเลย เอ ไอ ไป นอนปึ๊บปั๊บเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม อู้ทำไมเหนื่อยจังวะ ทำไมเหนื่อยจังวะ และมาต่อด้วยรอบที่สามครับผมรอบท้ายฮะ และหมดแล้วครับผมเมเทียตัวหมดแล้วโอ้โหรี วี ไอ พี ก็มีอยู่นะ เอาไว้รีพวกอินโดแรปเตอร์มันคุ้มกว่าไหมอะเดี๋ยวพี่เอา Yudon ลง พี วี พี ให้ดูไหม ลง พี วี พี ก็ได้เนาะ Yudon น่ะถูกปะ ฟึบ มันจะตบไอ้นั่นเข้าไหมอะครึ่งบกครึ่งน้ำอะแล้วตัวพี่หมดแล้วอะ <laughs> ตัวพี่หมดแล้วอะทุกคน โอเคป้าจัดครับผม อย่างน้อยมันก็แพ้ท่าตัวหนึ่งเหรอวะ Yudon ไม่ได้ลงนะเอาจริงๆ Yudon ลงก็ได้นะแต่พี่อยากเก็บไว้ให้ดูใน พี วี พี ไง อืมจริงๆควรเอา Yudon มาช่วยครับผมแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องไปรีอีกถ้าเราอยากตี พี วี พี ถูกไหมแล้วอินโดแรปเตอร์ Gen สอง ก็ต้องรีอีกเดี๋ยวมันจะไม่พอครับผม แพ็กสเตโกใกล้จะหมดเวลาด้วยประเด็นน่ะ แพ็กสเตโกจะหมดเวลาแล้วพี่ก็ต้องใช้งานไงต้องใช้รีครับผมเพื่อจะตีแพ็คแล้วตบตาม What เฮ้ยน่าเกลียดนะเว้ยโอ้โห ปกติไม่ตบแล้วอยู่ดีๆมาก็ตบดูเลยเฮ้ยเอา ไอ้นี่หน้ามันไส้ว่ะ นั้นตบตบสวนดิโอ้โหปกติคือแบบ พอเห็นไหมพอตูชาร์จปุ๊บมันตบเลยครับผม มาไป นอนบับเรียบร้อยไปดิเอาละครับผมมาพาราซอล่ามาแล้วเจ้าขอยาว เฮ้ยคอยาวไฮบริดแล้วตบด้วยสามเรียบร้อยครับผมพี่อินโดแรปเตอร์ตุไปแล้วมาครับผมอินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งมาแล้ว ต้องส่งมันลงไปนอนฮะจังหวะแบบนี้ ส่งมันลงไปนอนไป นอนบับเรียบร้อยไปดีไอ <laughs> จะมาเล่นเหลี่ยมกับพี่เหรอฮะ นกเอี้ยงนกเอี้ยงสี่มานกเอี้ยงขอสี่ได้สี่ขอสี่ได้สี่ครับผมสวยสวยงามครับผมโอ้โหมาละครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว เหมือนจะเริ่มสะดุดแล้วฮะ ไป นอนว้า ย่ำกัดหัวกัดหัวแล้วก็โยนแล้วก็ฟาด เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผมต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีท่าไม้ตายตัวไหนที่มันจะมาเด่นกว่าสกอร์เปียนเล็กได้เลยครับผมสกอร์เปียนเล็กเนี่ยเท่สุดละมาเปิดครับผม ถ้าไม่ตาย The Big One ก็เท่นะแต่พี่ว่าไอเปียสเท่กว่าครับผม <laughs> โอเค เอาละครับผมตูไม่ลืมรีวิววันนี้ตูไม่ลืมครับผมถึงบางทีจะลืมก็เถอะเออ <laughs> มา พี วี พี ครับผม เอาละครับผมพี่ใช้การ์ดแบบไม่โหดมากนะผมเพราะว่าการ์ดโหดๆเริ่มหมดแล้ว <laughs> ไปจัดครับผม การ์ดโหดๆเริ่มหมดแล้วครับผมตอนนี้ก็ berserk สองตัวเลยฮะตัวแรกก็แค่ห้ามเปลี่ยนตัวแค่นั้นครับผมไม่รู้จะต้องเจอกับตัวอะไร และ เน้นๆเอาละ มา ฟึบอย่าค้าง อย่าค้างโอเคล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวก่อนเลยครับผมเขาก็บอกไม่อยากเปลี่ยนเหมือนกันนะเพิ่มเลือด โอ้โห การ์ดแรกเป็นการ์ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยลด damage โอ้โหแล้วเพิ่ม damage ไปอีก หนาวแล้วครับผมตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะฮะด้วยค่าพลังของ Yudon กับไอเต่ากระดองนะผมพอๆกันเลยฮะตอนนี้ และพี่สมควรที่จะต้องเปิดเข้าไปก่อนไหม อ่ะพี่เปิดไปก่อนครับผมทำลายการ์ดนะฮะ ฟึบ ปึ๊บ บักโอเค ยังโชคดีที่เขาแพ้ท่าตัวหนึ่งครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะในรอบนี้ และและยังไงสองมา ถ้าต่อไปนาโอทาชูคัตขึ้นมาครับผมแล้วเปิด berserk นี่หนาวเลยนะบอกแค่นี้แหละ สองไม้เพื่อนเพื่อนตบสองครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โห ตูคิดว่าอาจจะไม่เรียบร้อยด้วยนะเมื่อกี้อ่ะมีใจนิดๆมาแล้วครับผมสไปโดทาชูคัตเปิด berserk นี่ไงโอ้โหแล้วเลือดต่ำไปอีก <laughs> เปิด berserk ทำเพื่ออะไรใช่ไหมเฮ้ย เอาแล้วทำไม damage มันเหลือแค่นั้นน่ะ damage มันทำไมหนึ่งแปดหนึ่งหกอ่ะ What แล้วทำไมของเขาเป็นหนึ่งพันน่ะ คืออะไรวะ เอาตรงงงแล้วเนี่ย คือยังไงไป นอนบับโอเคตายเอ้า แล้วทำไม damage ตูเป็นหนึ่งพันอ่ะเอาโหกลับมาห้าพันสี่แล้วเออตูก็ว่าตูเปิด berserk เลือดลดขนาดนี้ทำไม damage มันน้อยจังวะ เอ้าสงสัยงงในงงครับผมสองมา โมโนเอ้ยโมโนต้องเลือกเปลี่ยนตัวแน่นอนชัดครับผมมาแล้วครับผมเต่ากระดองมาแล้วตัวในทัวร์นาเมนต์ด้วยตัวนี้ และ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผม พี่จะเสี่ยงให้ Yudon เลยไหมเขาอาจจะเก็บชาร์จหรือทำอะไรพี่ก็ไม่รู้ครับผม งั้นพี่เสี่ยงให้ Yudon เลยแล้วกันนะ ถ้าไปโนทาจูคัตได้ตบไปแล้วสี่มา โอ้โหแล้วเพื่อนไม่เอาครับผม งั้นพี่ตบเลยแล้วกัน ฟึบโอเค เรียบร้อยไหมบับเรียบร้อยครับผมโอ้โหเพื่อน เพื่อนจบแล้วมันจบแล้วเพื่อน ถ้าไม่ตายไปเลยส่งส่งสไปโนทาชูคัสไปนอนหวันหน่อยเพื่อนส่งสไปโนทาชูคัสไปนอนหน่อยเจ็ดมา ขอเจ็ดได้ห้าครับผมและ เรียบเรียบร้อยครับผมเพื่อนไม่คิดว่าตูจะกันบ้างเหรอมาละครับผม Yudon มาแล้วเปิด berserk ด้วย วืบโอ้โห เป็นไงอะดู damage ไปดิ <laughs> มันจบแล้วเพื่อนมันจบแล้วไป นอน ว้า ย่ำฟึบฟึบ เรียบร้อยโอ้โหหนึ่งแสน โอเคจบไปนะผม สวยงามครับผมจะจบไปในรอบท้ายแล้วเมื่อกี้ โอ้โห หู damage ทะลุแสนน่ะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับผม เจอตีแบบโมโนแพ้ท่าแล้วเปิด berserk